ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ พุทธสุภาษิตเสริมมงคลชีวิต ทุกโขปิ บัณฑิโต นะชะหาติ ทุกโขปิ บัณฑิโต นะชะหาติ ทุกโขปิ บัณฑิโต นะชะหาติ บัณฑิตแม้นประสบทุกข์ก็ไม่ทิ้งธรรม บัณฑิตแม้นประสบทุกข์ก็ไม่ทิ้งธรรม บัณฑิตแม้ประสบทุกข์ก็ไม่ทิ้งธรรม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ จะมาพยากรณ์และรายงานสภาพอากาศประจำวันที่ 12 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 โดยอาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยคาดการณ์ว่าวันนี้อากาศหนาวเย็นบริเวณประเทศไทยตอนบน ฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้ และคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยนะครับพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งจะมีผลกระทบไปจนถึงวันที่ 16 ธันวาคมนะครับผม เรามาติดตามสภาพอากาศของประเทศไทยเรากันได้เลยครับพ่อแม่พี่น้อง 1 2 3 เรามาติดตามแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก ประจำวันที่ 12 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้กันครับพ่อแม่พี่น้อง โดยใส่ข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับผมสำหรับวันนี้ประเทศไทยเรามีพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกตั้งแต่ภาคใต้ตอนบนจนถึงภาคใต้ตอนล่างนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมากคือ 90.1 มิลลิเมตรขึ้นไป โดยแทนค่าด้วยสีแดง ได้แก่จังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับผม ส่วนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักคือ 35.1 ถึง 90 มิลลิเมตร โดยแทนค่าด้วยสีเหลืองนั้นได้แก่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร จังหวัดพัทลุง จังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา และจังหวัดนราธิวาสนะครับผม โดยพื้นที่เสี่ยงภัยสำหรับวันนี้ จะอยู่ในบริเวณอ่าวไทยนะทั้งหมดเลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง จังหวัดที่อยู่ในฝั่งอ่าวไทยทั้งหมดเลย ส่วนฝั่งอันดามันนั้น ไม่มีนะครับผม แต่ก็ ดูจากโมเดลฝนฝั่งอันดามันก็มีตกมากเหมือนกันนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดพังงากระบี่ จังหวัดตรังนะครับผม เรามาติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับท่านใดที่จะติดตามการวิเคราะห์โมเดลฝนก็ขอ เรียนเชิญไปพบ หรือไปติดตามในช่วงเวลา 18 นาฬิกานะครับผมอย่าง 18 นาฬิกาเมื่อวานนี้ก็ค่อนข้างที่จะละเอียดสำหรับการวิเคราะห์โมเดลฝนเป็นรายชั่วโมง จนถึงช่วงเที่ยงคืนของค่ำคืนนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยเราประจำวันที่ 12 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 โดย ตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ 6 โมงเช้าวันนี้จนถึง 6 โมงเช้าวันพรุ่งนี้ พบว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น กำลังค่อนข้างแรงอีกระลอกหนึ่ง จากประเทศจีน ได้แผ่ปกคลุมถึงประเทศเวียดนามและลาวตอนบนแล้ว คาดว่าจะแผ่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนในวันที่ 12 ธันวาคมนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนเกิดขึ้นบางแห่งในระยะแรก โดยยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้า ส่วนบริเวณยอดดอยและ ยอดภูมีอากาศเย็นถึงหนาว ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง รวมถึงระมัดระวังอันตรายในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกไว้ด้วยนะครับผม สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ เริ่มมีกำลังแรงขึ้น ทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยเริ่มมีกำลังแรงขึ้น โดยอ่าวไทยมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับผม ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับในช่วงวันที่ 12-16 ธันวาคม คาดการณ์ว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุม อ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ จะเคลื่อนผ่านอ่าวไทยและภาคใต้ตอนล่างในช่วงวันที่ 13-15 ธันวาคมนี้นะครับผมซึ่งจะทำให้ภาคใต้มีฝนตกเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งสำหรับฝุ่นละอองในระยะนี้ประเทศไทยตอนบนมีแนวโน้มของการสะสมฝุ่นละอองหรือหมอกควันลดลงเนื่องจาก จะเริ่มมีฝนตกในบางพื้นที่และมีการระบายอากาศได้ดีด้วยนะครับผม ในช่วงนี้เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทย ในช่วงเวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้กันครับผมโดยแยกออกเป็นรายภาคดังต่อไปนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องภาคเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 18-21 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32-35 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 9-14 องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันครับผมลักษณะอากาศโดยทั่วไปของทางภาคอีสาน คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าโดยมีฝน10%ของพื้นที่ส่วนมากทางตอนล่างของภาคอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 18-22 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32-33 องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูมีอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 12-16 องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับพ่อแม่พี่น้อง เราเลื่อนลงมาดูลักษณะอากาศพยากรณ์อากาศของทางภาคกลางและภาคตะวันออกกันครับผมสำหรับภาคกลางวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้ากับมีฝน10%ของพื้นที่ส่วนมากทางตอนล่างและทางด้านตะวันออกของภาค อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 21-23 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33-35 องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เราเลื่อนมาทางภาคตะวันออกกันครับผม ลักษณะอากาศทั่วไปของภาคตะวันออกวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีหมอกบางตอนเช้ากับมีฝน30%ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32-33 องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรห่างฝั่งมีคลื่นสูง 1-2 เมตรนะครับผม เราเลื่อนลงมา ติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคใต้กันครับผม สำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทยวันนี้คาดกันว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและจังหวัดนราธิวาสนะครับผม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 28-32 องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับพ่อแม่พี่น้องเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามันข้ามฝั่งมาครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับลักษณะอากาศทั่วไปของทางฝั่งอันดามัน คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองกระบี่ตรังและจังหวัดสตูลอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30-32 องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรห่างฝั่งมีคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรนะครับผม และก็บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับพ่อแม่พี่น้องเราเลื่อนขึ้นมาติดตามสภาพอากาศของทางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันครับผมสำหรับลักษณะอากาศทั่วไปของกรุงเทพมหานครและปริมณฑล คาดการณ์ว่าจะมีหมอกบางในตอนเช้ากับมีฝน20%ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33-35 องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศล่วงหน้าของทางกรุงเทพมหานครกันครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับกรุงเทพมหานคร วันพรุ่งนี้คือวันที่ 13 ธันวาคมคาดการณ์ว่าจะมีฝน 30% ของพื้นที่นะครับพ่อแม่พี่น้องอุณหภูมิสูงสุดที่ 34 ต่ำสุดที่ 26 องศาเซลเซียสส่วนวันเสาร์ที่ 14 ธันวาคมคาดการณ์ว่าจะมีฝนประมาณ 10% ของพื้นที่นะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 35 ต่ำสุดที่ 25 องศาเซลเซียส ส่วนวันอาทิตย์ที่ 15 ธันวาคมจนถึงวันที่ 18 ธันวาคม กรุงเทพมหานครมีท้องฟ้ามีเมฆเป็นบางส่วนและมีฝน 0% ของพื้นที่นะครับพ่อแม่พี่น้องอุณหภูมิสูงสุด อยู่ที่ประมาณ 36 องศาเซลเซียสต่ำสุดอยู่ที่ 23 องศาเซลเซียสนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศปริมาณฝนสะสม 24 ชั่วโมงบริเวณกรุงเทพมหานคร ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาวันนี้ จนถึง 7 นาฬิกาวันพรุ่งนี้คือวันที่ 12 นะครับผม 24 ชั่วโมงข้างหน้าโดยมีการคาดการณ์ว่า ไม่พบบริเวณพื้นที่ฝนตกหนักถึงหนักมากในบริเวณกรุงเทพมหานครนะครับพ่อแม่พี่น้องและก็ไม่พบบริเวณ พื้นที่ฝนตกปานกลางในบริเวณกรุงเทพมหานครเช่นกันครับผม เรามาดูวิเคราะห์โมเดลฝนโดยสาย windy.com แบบสั้นๆกันนะครับผมโดยเพราะว่าในช่วงเช้าจนถึงเวลาประมาณ 11 โมงประเทศไทยเราโดยเฉพาะทางภาคใต้นะครับผมส่วนภาคอื่นนั้นไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับพ่อแม่พี่น้องภาคใต้ส่วนใหญ่ ในช่วงเช้าภาคใต้ฝั่งอันดามันจะมีกลุ่มเมฆฝนเกาะกลุ่มอยู่ตามแนวชายฝั่งนะครับผมตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณตั้งแต่ตอนเช้าคือ 7 โมงเช้าจนถึงช่วงเวลา10 โมงถึง 11 โมงนะครับผมยังเกาะกลุ่มอยู่ตามแนวชายฝั่งโดยในช่วงเช้ากลุ่มเมฆฝนก็เริ่มสะสม ในบริเวณอ่าวไทยเพิ่มความหนาแน่นมากขึ้นนะครับพ่อแม่พี่น้องส่วนทางฝั่งอันดามันนั้นไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมแล้วก็ประเทศไทยเรายังมีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยอยู่แถวทางภาคตะวันออกโดยแถวทางจังหวัดตากและจังหวัดระยองนะครับส่วนใหญ่ก็เกาะกลุ่มอยู่ตามแนวชายฝั่ง นะครับพ่อแม่พี่น้องโดยกลุ่มเมฆฝนจะเริ่มมีมาตั้ง สะสมและก็เข้าสู่ปกคลุมพื้นที่ในช่วงบริเวณภาคใต้นะครับผม โดยเริ่มปกคลุมค่อนข้างหนาแน่นมาตั้งแต่ช่วงเวลา 12 นาฬิกาจนถึงเวลา 17 นาฬิกานะครับพ่อแม่พี่น้องโดยช่วงนี้จะเป็นกลุ่มเมฆฝนที่เข้าปกคลุม ทั่วทั้งภาคใต้เลยนะครับทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน และก็ในอ่าวไทยนั้นก็มีกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างหนาแน่นและก็หนักปกคลุมอยู่นะครับในช่วงเวลาดังกล่าวซึ่งจะส่งเสริมทำให้ตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ลงไปจนถึงจังหวัดนราธิวาสมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับผมดังนั้นก็ขอเตือนพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งอ่าวไทยขอให้เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรไปมาในช่วงเวลาดังกล่าวด้วยนะครับผมโดยเฉพาะในช่วงเวลาตั้งแต่ 12 นาฬิกา จนถึงช่วงเวลาประมาณ 18 นาฬิกานะครับผม โดยทั่วไปแล้วสภาพอากาศของทางภาคใต้วันนี้โดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยจะมีกลุ่มเมฆฝนเข้ามาปกคลุมอยู่เรื่อยๆนะครับ ตลอดทั้งวันเลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง คาดกันว่าจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะในพื้นที่ของจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีจังหวัด นครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลายะลาปัตตานีนราธิวาสแล้วก็จังหวัดตรัง จังหวัดกระบี่จังหวัดพังงานะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาสรุปการพยากรณ์อากาศประจำวันพฤหัสบดีที่ 12 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ระหว่างเวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยใช้ข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ทำการสรุปไว้ว่าภาคเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้า ยอดดอยมีอากาศ เย็นและก็อุณหภูมิจะอยู่ในช่วง 5-15 องศาเซลเซียสนะครับผมส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือคาดกันว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้ามีฝน 10% ของพื้นที่ทางตอนล่างของภาคบนยอดภูจะมีอากาศเย็นและหนาวอุณหภูมิสูงสุดอุณหภูมิอยู่ในช่วง 12-16 องศาเซลเซียสนะครับผม ส่วนทางภาคกลางคาดกันว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้ามีฝน 10% ของพื้นที่ทางตอนล่างและทางด้านตะวันออกของภาค ภาคตะวันออกคาดกันว่าจะมีหมอกบางในตอนเช้ามีฝน 30% ของพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีหมอกบางในตอนเช้ามีหมอกบางในตอนเช้ามีฝนประมาณ 10% มีฝนประมาณ 20% ของพื้นที่นะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนทางภาคใต้นั้นภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยจังหวัดทางภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและจังหวัดนราธิวาสนะครับผมส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่แถวบริเวณจังหวัดระนองพังกระบี่จังหวัดตรังและจังหวัดสตูลนะครับผมสำหรับ การสรุปโดยภาพรวมของการพยากรณ์อากาศวันนี้ก็พอสรุปได้ว่ามีฝนทางภาคใต้นะครับผมตลอดทั้งวันนะครับผม ถือว่าเป็นฝนตลอดทั้งวันเลยเนื่องจากว่าค่อยเข้ามาสะสมอยู่เรื่อยๆโดยเฉพาะในอ่าวไทยวันนี้ปกคลุมไปด้วยกลุ่มเมฆฝนนะครับพ่อแม่พี่น้องค่อนข้างตั้งแต่ปานกลางจนถึงหนักครับพ่อแม่พี่น้อง โดยไล่ไปตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์จนถึงจังหวัดนราธิวาสแล้วก็ทางฝั่งอันดามันก็อยู่แถวจังหวัดพังงาจนถึงจังหวัดตรังครับผมสำหรับการวิเคราะห์โมเดลฝนนั้นก็เราจะทำการวิเคราะห์อย่างค่อนข้างละเอียดในช่วงเวลา 18 นาฬิกานะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้กับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ก็ขอจบการพยากรณ์อากาศและรายงานสภาพอากาศไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพ่อแม่พี่น้องขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดแชร์และกดให้กำลังใจทีมงานนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม